สวัสดีครับผม วันนี้ Nomad Trader กลับมาอีกครั้งนะครับผมในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 นะครับผมมาเช้าๆวันนี้เป็นตลาด OTC นะครับเราไม่ได้เข้าตลาด OTC มาสักพักแล้ว ครับวันนี้เดี๋ยวลองกลับมาลุยดูนะครับว่า โดยใช้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับผม วันนี้มาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเทคนิคที่ผมใช้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือใช้ Bollinger Band นะครับผม เทรดขึ้นที่ขอบ ล่างกดลงที่ขอบบนนะครับแล้วก็ใช้ SMA นะครับ5กับ7นะครับที่ทำเฟรมที่1นาทีนะครับ มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับอันนี้น่าสนใจนะผมว่า นี่น่าสนใจ ผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นละเทรนเป็นกรอบ sideway เล็กๆนะครับแต่ว่าก็ขาใหญ่ก็ยังกดลงอยู่นะครับเทรนขาลงนะ มีกรอบ sideway เล็กๆให้เราเข้าได้นะ ขอดูหน่อย ดูหลายๆคู่หน่อย ยาวๆนะครับดูกันยาวๆนะ เด้งขึ้นยาวเลยนะ อุ้ยกดผิด เทรนมันเทรนขาลงนะ ระยะสั้นเทรนขาลงนะ คู่นี้น่าสนใจ UA นะครับ ยังขึ้นอยู่นะผมว่ายังขึ้นอยู่นะ confirm แล้วนะ ขึ้นไปแตะเส้นสีฟ้าหรือแนวตรงนี้ก็น่ากดลงนะ ก็ภาวนาให้เขาลงต่อนะครับ เทรนมันเป็นเทรนขาลงอยู่นะ เทรนโดยรวมเป็นเทรน ขาลงเห็นไหมปึ้ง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  เอ้ยยะ เอ้ยยะ ได้นะ <laughs> เกือบนะครับเกือบนะเกือบไม่ได้นะโอ้โห นะครับ เกือบไปนะก็หลักการก็เหมือนเดิมนะครับ เทรนโดยรวมเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงเห็นไหม ขอดูที่5นาทีสิ คิดว่าลงนะเป็นเทรนขาลงนะเห็นนะลงตึ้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 งลงมาเลยเพราะฉะนั้น โอกาสที่ผมควรจะกดลงเนี่ยเราได้เนี่ยก็มากกว่ากดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ปรับกดลงสูงกว่าปรับกดขึ้นนะครับ แต่ว่าก็อย่างว่าละมันก็จะมีในกรอบของมันก็จะมี sideway มี ขึ้นได้นะครับเทรนขึ้นระยะสั้นก็มีเห็นไหมปึ๊บครับ แต่เราก็เน้นเทรนใหญ่ไปก่อนนะครับ <coughs> ตามเทรนอย่างเดียวนะครับ เราตัวเล็กตัวน้อยเราก็ตามเทรนไปก่อนนะครับแล้วก็ผมใช้ SMA 5 กับ 7 เป็นตัว confirm นะครับก็คือตัว ตัวนี้เป็นตัว 5 ตัวนี้เป็นตัว 7 นะเขาทะลุลงมา 7นะทะลุทั้ง 5 ทั้ง 7 ลงมานะครับ แล้วก็ทะลุตัว Bollinger Band ขอบกลางด้วยนะครับ ก็เลยมองว่าเขาน่าจะลงไปต่อได้นะในแท่งถัดไปนะครับ ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นขอที่ขึ้นที่ถ้าเขาเข้าไปแตะอีกรอบอะคิดว่าเขาจะเด้งลงมานะครับ ก็ถ้าดูจากคลิปเมื่อกี้เขาก็พยายามจะลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ Order นี้ก็สวยสวยนะครับ Order นี้นะครับ เข้าเงื่อนไขนะครับอ่ะลุยกันต่อ นี่รอนานแล้วนะตอนนี้ รอนานๆแล้วนะจ๊ะ พี่รอน้องมานานแล้วนะจ๊ะ ไต่เส้นกลาง ม่วงขึ้น แต่มันเทนขาลงไงเรากดขึ้นเนี่ยมันจะแพ้เอานะ ไม่เสี่ยงอันนี้ไม่เสี่ยง นี่กดนี่ยังจะดูดีกว่าอีก ผมว่ามัน เทรนลงแล้วนะ เทรนว่าเทรนโดยรวมมันเทรนลงไง ได้ไหมพี่ว่าได้นะ เยี่ยมโอ้สวยนะครับ โอเคอันนี้คืออะไรอันนี้ทำไมถึงผมถึงกดลง คำถามแรกก่อนเทรนโดยส่วนใหญ่เป็นเทรนขาลง นะเพราะฉะนั้นผมหลักๆคือผมจะกดตามเทรนขาใหญ่อยู่แล้วนะครับเทรนใหญ่อยู่แล้ว <coughs> นะครับแล้วผมก็เป็นตีแนวนะตีแนวตรงนี้นะมันก็จะมีแนวลายเก่าของเขาว่า เส้นตรงนี้ขึ้นถึงไหนนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย แต่ว่าเขามีกรอบ เทรนระยะสั้นเนี่ยเป็นขาขึ้น แต่ตรงนี้มันมาชนกับแนวตรงนี้ละนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมกดลงตรงนี้เพราะผมมองว่า ตรงนี้ม่วงกับฟ้าเนี่ยมันขาลงละเห็นไหมส่วนใหญ่ตรงนี้มันขึ้นละระยะสั้นมันขึ้น แต่ตรงนี้มันเหมือนกับ 2-3 แท่งที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้มันลงละเห็นไหม เนี่ย แท่งนี้ลงเห็นไหมเริ่มลงแท่งนี้ลง แท่งเทรนระยะสั้นเนี่ย SMA 5 กับ SMA 9 ตรง7ตรงเนี้ยมันลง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  เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะลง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 ไปนะครับผมก็เลยมองว่าโอเคคราวนี้ถ้าขึ้น กดมาถึงเส้นแนวตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะกดลงเนี่ยแนวเก่าเขา ก็เลยกดลงนะครับ ไม้นี้ก็วินไปนะครับผม วิน2ไม้ติดนะครับวันนี้ก็เบาๆนะครับ OTC ไม่อยากไป เล่นแรงสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยว play safe ไปสักหน่อยนะครับอย่างที่เรารู้กันเนาะ OTC เป็นโบรกเกอร์เป็นคน generate ตัว Signal ตัวสัญญาณซื้อขายพวกนี้มานะครับเพราะฉะนั้น ก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับผม โอเควันนี้ Nomad Trader ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Channel ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกคนนะครับขอให้ มั่งคั่งร่ำรวยกันนะครับเทรดเข้าไม้เข้ามือทุกคนนะครับผมวันนี้ Nomad Trader มีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ